สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้อยู่กับคอกควายน้องบีมเฮาครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้นำมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่จักโตครับ
มื้อนี้มีสองตัวสองรายการกันเลยจ้า
นะครับมีอยู่2รายการนะครับพี่น้อง
จ้า
นะครับมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่31เนาะครับผม
จ้า
พฤษภาคม 2568นะครับพี่น้อง นำมาฝากอยู่2รายการนะครับผม
แม่นจ้า
ที่เด็ดเฮาเลยครับมื้อนี้
จ้า
นะครับพี่น้องสายพัฒนาบ่ควรพลาดครับมื้อนี้
จ้า
ราคาอยู่หลัก2ตอนนั้นนะครับผม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องบ่แพงเลยครับมื้อนี้ราคาควายเลี้ยงนะครับปันพี่น้องเขาไปเลี้ยงนำกันเอาที่ตั้งเขาครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับพี่น้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมนะครับพามาเบิ่งครับรายละเอียดกันกับตัวที่แรกนะครับตัวนี้
จ้า
นะครับผม เอารายละเอียดไปนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของเจ้าไม้จ้า
นะครับลูกชายเจ้าไม้
แม่จ้าอายุ11 เดือนจ้า
นะครับอายุ11เดือน
แม่จ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับจุดเด่นๆของเพิ่นนะครับนี่
จุดเด่นๆของเพิ่นคือหน้าเขาใหญ่จ้าขาใหญ่
นะครับแข้งขาครับให้พี่น้องเขาเบิ้งชัดๆนะครับผม
ขาบักใหญ่เลยจ้า
นะครับเทียบใส่กันกับขาคนนะครับเป็นควายที่กระดูกมาเต็มเลยครับตัวนี้
จ้า แม่จ้าตัวนี้เพิ่นสูง130บวกลบจ้า
ครับ130บวกลบ
แม่จ้าเกิดจากแม่สายเพชรอุดรสูง145จ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมเนี่ยครับให้เบิ้งหน้าเบิ้งตาชัดๆหัวกระบาลเปิดกว้างเลยครับตัวนี้
แม่จ้า
หัวหมอทองนะครับพี่น้องหูใหญ่ใบตองสาดที่สำคัญครับวงเขาเปิดนะครับเขาทรงเสียนะครับพี่น้อง
จ้า แม่จ้า
เขายังกลมๆนี่ครับ
เขากลมเขาใหญ่ดีจ้า
เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งช่วงหน้านะครับพี่น้องนี่ครับกระดูกโครงสร้างมาดีเลย นะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์ครับผู้ใดกำลังมองหานะครับไว้ผูหน่อยไปจับสัตว์หรือว่าเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผม
แม่จ้า
เบิ้งเอาครับพี่น้องนี่ครับโครงสร้าง รอเลยครับตัวนี้ นะครับเอาราคาแบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงครับ
ราคาก็เปิดไว้29,000 บาทจ้ะ
29,000 บาทครับพี่น้อง
แม่จ้าราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
นะครับราคาเกษตรกรนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับต่อได้อีก
แม่จ้ะต่อได้อีกจ้ะ
นะครับเลี้ยงอ้วนมานี่มีแต่กำไรครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับพี่น้องโครงสร้างเพิ่นกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับพี่น้องกระดูกแข้งขามาเต็มเลยนะครับกระดูกแข้งขาหน้าเขานี่มันเฮ็ดบ่ได้เนาะครับผม
แม่จ้ะ
แต่ว่าเนื้อหนังครับพี่น้องสามารถแต่งเติมให้เพิ่นได้นะครับผมเบิ้งเลยครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องช่วงนี้หญ้าหลายๆนะครับเอาไปใส่หญ้าเลี้ยงธรรมชาติ
จ้ะ
ครับพี่น้องเพราะว่าควายเฮาบ่ได้อัดหัวอาหารมา
แม่จ้ะ
ครับควายเลี้ยงธรรมชาติมาแล้วครับ
จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องมาเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่น นะครับบั้นท้ายหางสวยๆนะครับเป็นควายที่ผิวดีนะครับพี่น้องนะครับผมอาจสิขาดความสมบูรณ์แน่จักหน่อยแต่ว่าเรื่องโครงสร้างกระดูกนี่รับประกันให้พี่น้องเลยว่าใหญ่
แม่จ้ะ
นะครับผมเบิ่งเอานะครับความหูความเชียงของเพิ่น
เชื่องหูดีจ้ะ
นะครับพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ครับผู้ใดกำลังมองหานะครับพี่น้องนะครับบางคนก็โทรมาถามช่วงมั่งคันนี่ก็เพิ่งมาเนี่ยเนาะครับผม
แม่นจ้ะเพิ่งได้มาจ้ะ
นะครับพี่น้อง จุงยางสีกว้างๆให้พี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้ นะครับ เบิ้งเอาครับพี่น้องผู้ใดหาควายโค้งสางเนาะครับ
จ้ะ
กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องหนังรวมๆนะครับตัวนี้ นะครับพี่น้องหนังเพิ่นเอิกมะพร้าวยังย่อนๆอยู่ครับพี่น้องนะครับน้องเขาเบิ้งเอา นะครับผมนี่ครับช่วงหน้าครับผู้ใดหาล่อๆแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ยนะครับผมบ่ควรพลาดเลยครับนำมาให้พี่น้องเฮามื้อนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกชายของ
เจ้าไม้จ้ะ
เจ้าไม้นะครับผม
อายุ 11 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 130 บวกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งเอาความหล่อของเพิ่นนะครับราคาปันพี่ปันน้อง
ราคาก็เปิดไว้ที่ 29,000 บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองได้จ้ะ
นะครับให้พี่น้องเบิ่งข้อขาเพิ่นชัดๆนะครับตัวนี้ ใหญ่หลายนะครับพี่น้องข้อขานี่
แม่นจ้ะไงจ้ะ
นะครับผมปล่อยเป็นธรรมชาติก็ได้ครับให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ครับพี่น้องปล่อยเป็นตะอ้วนไปหนาได้ครับเบิ่งการกินหญ้าของเพิ่น
กินยาก็ดีจ้ะเล็บหนายืดดี
ขนาดหญ้าน้ำท่วมหญ้าขี้ตมก็กินเบิดครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ่งเอาครับผมนี่นะครับก็คือธรรมชาติของเพิ่นที่อยู่มาแบบธรรมชาติเนาะครับ
แม่นจ้ะ
เป็นควายที่ นะครับปล่อยฝูงมาครับพี่น้องนะครับแต่ว่าความหูความเชื่องนี่จับได้ไว้ได้สุหม่องครับ
จ้ะ
ควายเลี้ยงธรรมชาติครับพี่น้อง นะครับมาต่อเอาครับพี่น้องมากันกับโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเฮาพาไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ่งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่2นะครับผม
จ้ะ
นะครับตัวนี้เอารายละเอียดของเพิ่นนะครับ
ตอนนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ
นะครับทายาทของเบิ้มพันล้าน
แม่จ้ะ
นะครับผมถือว่าสุดยอดพ่อพันธุ์ในตำนานทรงลูกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับเนื้อหนังจัดเต็มเลยครับตัวนี้
จ้ะ
อายุเพิ่นได้หลายปานใดครับ
ตัวนี้อายุได้14 เดือนแล้วจ้ะ
นะครับ14 เดือน
แม่จ้ะ
ครับความสูงเท่าไหร่ครับ
กับความสูงอยู่ที่130 บวกลบจ้ะ
130นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้ผู้ใดหาควายนะครับหนังหนาซาใหญ่นะครับพี่น้องนะครับเบิ้งเลยครับตัวนี้คิงดีนะครับพี่น้อง
จ้ะ
อ่างลึกนะครับตัวนี้นะครับคือเป็นควายน้อยแต่ว่า
แม่นจ้ะ
เนี่ยคิงบ่ธรรมดาเลยครับตัวนี้
จ้ะ
มาดีเลยครับผม ครับผมเบิ้งเอานะครับพี่น้องเนี่ยครับผมช่วงหน้าช่วงเอิกเพิ่นนะครับเอิกมะพร้าวยังใหญ่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเป็นควายที่ผิวออกสีดอกเล้างามนะครับผม
แม่นจ้ะ
สะอาดสะอ้านนะครับเบิ้งง่ายนะครับพี่น้องนะครับผมเบิ้งเอานะครับผู้ใดกำลังหาอยู่ครับผมตัวแบบนี้นะครับพี่น้องอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ประจำคอกเขานะครับพี่น้องนะครับเอาราคาแบ่งปันพี่น้องเขาครับอันนี้
ราคาก็เปิดไว้29,000 บาทจ้ะ
ซ้ำกันเนาะครับผม
แม่นจ้ะมักตัวใดหรือเอาไปต่อใส่กันก็ได้เลยจ้ะ
ครับพี่น้องถือโคตรว่าครับผมพี่น้องเบิ้งเอานะครับแต่เนื้อหนังนี่ก็โคตรแล้วนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ29,000 บาทเท่านั้นเลยครับพี่น้องครับผมนะครับหาใส่บ่ได้ครับพี่น้องมาเอาอยู่นี่นะครับผม นะครับเขามีหม่องปันหม่องแบ่งให้พี่น้องนะครับผม
แม่นจ้ะ
ต่อได้อีกบ่ครับนี่
ต่อได้อีกจ้ะราคาก็ลดได้ต่อได้จ้ะ
ต่อได้อีกครับพี่น้องแถมจัดส่งให้ฟรี นะครับหากว่าสั่งแถมมากระดิ่งโกโก้ไปใส่พร้อมนะครับ
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งเอาหน้าเอาตาเบิ่งก่อนครับบัดนี้
ลมก็แห้งๆเลยพี่น้อง
ครับช่วงนี้ครับผมเบิ้งครับเนี่ยครับหน้าตาหัวกระบาลหมอท้องนะครับผม
จ้า
ผมเพิ่นลงจากน้อยนะครับผมเนี่ยครับพี่น้องสวยงามครับผมนะครับหูใหญ่ใบตองสาด
จ้า
เอิกมะพร้าวนะครับสุดยอดเลยครับตัวนี้แข้งขากระดูกกีบเล็บกีบเท้าสวยงามธรรมชาติเพิ่นเลยครับ
แม่นจ้าบ่มีตำหนิเลยจ้า
ครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับเอาจูงทั้งท้ายทั้งหางมาเบิ้งชัดๆให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม นะครับผมเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นสวยงามมากนะครับพี่น้องบ่มีตำหนิไส้เนาะครับผม
แม่นจ้าบ่มีตำหนิจ้ารับประกันตำหนิให้เลยจ้า
นะครับเอาจูงยางสู้พี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้
มาลูกมา
ครับให้พี่น้องเขาเบิ้งรอบๆข้างเพิ่นนะครับสู่ข้างสู่มุมครับพี่น้องนะครับผมความชัดเจนนะครับพี่น้องเขาฟังบ่ทันหม่องใดยังโทรมาสอบถามนะครับผม
จ้า
นะครับเบิ่งเอาครับพี่น้องสวยงามมากครับผม นะครับผู้ใดหาควายน้อยนะครับเป็นควายแม่สาวครับตัวนี้นะครับสายพัฒนาของเฮาครับตัวนี้เป็นทายาทของคอ
พ่อเบิ้มพันล้านจ้า
นะครับเบิ้ม
อายุ 14 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 130บวกลบจ้า
นะครับพี่น้องเบิ้งครับสีผิวเพิ่นนะครับพี่น้อง สวยงามครับผมตัวนี้นะครับผิวพรรณหรือว่าผิวดีแฮงครับพี่น้องตัวนี้
จ้า
เนื้อหนังนะครับผมหนาๆเลิกๆครับพี่น้องอนาคตนี่ครับพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยครับผู้ใดหานะครับเป็นควายสายเพชรอุดรนะครับ
แม่นจ้า
นะครับเนื้อหนังหลายๆนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับงามนะครับพี่น้องสวยงามนะครับผู้ใดกำลังหาอยู่ครับบ่ควรพลาดกับราคาเปิดไว้แค่
29,000 บาทจ้าราคานี้ลดได้ต่อได้จ้า
นะครับ29,000 บาทตอนนั้นครับ
หรือไผสิยกคู่ก็ได้จ้ามีราคาพิเศษให้พร้อมจ้า
นะครับเบิ่งการกินหญ้าของเพิ่นนะครับพี่น้องกินหญ้าดีทั้งคู่เลยครับผม
แม่นจ้า
นะครับควายเพิ่นมาทำกันครับพี่น้องต่อใส่กันไปก็ได้นะครับผมนะครับเอาไปเลี้ยงคู่กันนะครับผม นี่ครับเป็นสายพัฒนาที่เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงนะครับเอาแบบนี้ไปพัฒนาได้ง่ายได้อครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นะครับมื้อนี้ราคาพิเศษเลยอยู่หลัก2เท่านั้นครับพี่น้อง
จ้า
ตัวละ 20,000
29,000 บาทจ้า
นะครับมีราคาพิเศษครับถ้ายกคู่นะครับ
แม่นจ้าถ้ายกคู่กับไปก็มีราคาพิเศษให้หลายจ้าพี่น้อง
นะครับผมอยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรมาก่อนครับ
แม่นจ้า
ท่านเขาก็จัดส่งฟรีเนาะครับผม
จ้า
ครับจะแถมกระดิ่งสวยๆนะครับให้ไปใส่พร้อมนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ของควายน้องบีมเฮานะครับนำมาฝากอยู่2รายการนะครับผม
จ้า
มักตัวใดจังโทรสอบถามได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผม
จ้า
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า